ไปต่อกันที่การเมืองเข้มข้นอีกประเด็นหนึ่งนะครับนั่นก็คือความฟิตนะความฟิตของแรมโบ้อีสาน
ค่ะ
หรือว่าดร.เสกสกลนะฮะคุณผู้ชมครับวันนี้ตัดสินใจเดินทางไปแบบไม่ต้องมีใครสั่งนะไม่มีพลเอกประยุทธ์เป็นคนบอกให้ไปทำนะครับ
แจ้งเอง
แจ้งเองดำเนินคดีเองนะครับไปที่สน.ทองหล่อคุณผู้ชมครับไปแจ้งจับสามคนก็คือณัฐวุฒิสมบัติบุญงามอนงค์แล้วก็ธนัทธนากิจอำนวยหรือว่าไฮโซลูกนัทนะครับในความผิดฐานชักชวนโฆษณาให้ประชาชนเข้าร่วมการชุมนุม
ค่ะ
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา แปดสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยสิบสี่ แล้วก็หนึ่งร้อยสิบหกนะครับ นอกจากนั้นยังมองว่าการนัดหมายให้คนออกมาชุมนุมนั้นเนี่ยนะครับจะนำไปสู่การใช้กำลังประทุษร้ายหรือว่าขู่เข็นว่าจะใช้กำลังล้มล้างหรือว่าเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญเลยนะครับรวมไปถึงการสะสมกำลังพลหรือว่าอาวุธเพื่อเตรียมเพื่อการใดหรือสมคบกันเป็นกบฏยุยงปลุกปั่นนะครับถ้าถามว่าเป็นเหตุการณ์ไหนก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับที่ณัฐวุฒิเขาชอบนัดคาร์ม็อบอะ
ค่ะ
แล้วก็ขับรถไปตามจุดนั้นจุดนี้ตอนนี้อย่างเช่นเขาก็จะไปที่แยกราชประสงค์
ค่ะ
แล้วก็เคลื่อนกระบวนไปที่แยกอโศก
ใช่ค่ะ
แล้วก็จัดกิจกรรมกันตรงนั้น ดร.เสกสกลมองว่าเนี่ยมันเข้าข่ายเป็นกบฏเลยนะคุณผู้ชมครับอ่ะลองฟังดูครับ
ซึ่งเป็นผู้บริหารตามอำนาจ นายณัฐวุฒินายสมบัตินายธนัทนะครับได้ปราศัยนะครับอันให้เกิดความนะครับมุ่งหมายแห่งรัฐธรรมนูญและให้มีไม่ใช่เพื่อแสดงความเห็นโดยติชมโดยสุจริตใจเพราะผมเห็นว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้น นะครับได้แจ้งความได้ร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับนายณัฐวุฒินายสมบัติและนายธนัทและพวกนั้น ยังไม่เพียงพอ ไม่เพียงพอครับแค่พรกกับพรบ สาธารณสุขนั้นยังไม่เพียงพอและต่อไปผมกำลังเก็บรวบรวมหลักฐาน นะครับที่เป็นองค์ประกอบ ในการที่จะดำเนินคดีกับนายณัฐวุฒิและพวกเนื่องจากนายไฮโซลูกนัทนายธนัทเนี่ยได้มีคนไปร้องทุกข์กล่าวโทษมาตราหนึ่งหนึ่งสองแล้ว
นี่ฮะประโยคสุดท้ายก็คือเดี๋ยวเตรียมแต่ยังไม่ได้ระบุวันนะครับจะไปแจ้งจับณัฐวุฒิกับสมบัติ ในคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองอีกนะครับที่สน.สำราญราชแต่ยังไม่ได้ระบุนะครับว่าจะไปแจ้งความดำเนินคดีในวันไหน โอ้โหไปถึงหนึ่งร้อยสิบสองแล้วนะฮะพร้อมกับบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาทำในนามส่วนตัวไม่เกี่ยวกับรัฐบาลหรือว่าท่านนายก
ค่ะ ค่ะ พอคุณเสกสกลไปแจ้งความนะคะคุณณัฐวุฒิก็เลยต้องรอดูท่าทีแล้วก็ประกาศยกเลิกการชุมนุมวันนี้ออกไปก่อนค่ะโดยคุณณัฐวุฒิเนี่ยโพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะบอกว่าวันนี้น่าจะเป็นช่วงบ่ายตำรวจจะไปยื่นขอหมายจับศาลอนุมัติหรือไม่คงทราบใกล้เวลานัดที่อโศกก็คือสี่โมงเย็นถ้าหมายจับออกก็คงจับกันที่เวที คุณณัฐวุฒิยืนยันว่าการชุมนุมเนี่ยเป็นไปโดยสงบสันติปราศจากอาวุธเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญถ้าจะดำเนินคดีผมก็พร้อมเข้าสู่กระบวนการแต่การควบคุมตัวกลางที่ชุมนุมหรือมันคือการสร้างเงื่อนไขเผชิญหน้าคุณณัฐวุฒิบอกว่าเราจะไม่เล่นเกมนี้ค่ะก็เลยขอยกเลิกนัดหมายชุมนุมที่แยกอโศกวันนี้